วันนี้เราจะมาแนะนำแท่นยกเกียร์เฟืองท้ายและบรรทุกขนาด หกร้อย กิโลที่ร้าน JBUYNOW กันนะครับ โครงสร้างทำจากเหล็กหนา แข็งแรง ทนทาน ขนาดสินค้ากว้าง เจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรยาว แปดสิบเอ็ดเซนติเมตรสูง เก้าสิบเซนติเมตรน้ำหนักสินค้า สี่สิบเอ็ดจุดสามแปด กิโลกรัมแผ่นรองหนาพิเศษใช้งานได้อย่างมั่นคง สามารถปรับองศาแผ่นจับชิ้นงานได้ด้วยการปรับองศาจุดล็อกชิ้นงาน สามารถปรับได้ตามขนาดชิ้นงาน มีโซ่สำหรับคล้องชิ้นงาน และพวงมาลัยช่วยประคอง ระยะยกสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรต่ำสุด เก้าสิบเซนติเมตรแกนไฮดรอลิกสองชั้นช่วยเพิ่มระยะให้สูงขึ้น และแป้นเหยียบเป็นระบบสองลูกสูบฐานมีความหนา มั่นคงขณะใช้งาน หมุนวาล์วไปทางซ้าย และใช้เท้าเหยียบที่แป้นเหยียบเพื่อยกแผ่นจับให้เสมอกับชิ้นงานที่เราต้องการถอด จากนั้นใช้โซ่คล้องและล็อกให้แน่นก่อนปลดชิ้นงาน สามารถยกเกียร์เพลาเฟืองท้ายได้สูงสุดถึง หกร้อย กิโลนำชิ้นงานลงได้อย่างง่าย เพียงแค่หมุนวาล์วไปทางขวาเพื่อลดระดับชิ้นงานลง มีล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาทั้ง สี่ ล้อ เคลื่อนย้ายได้สะดวก เหมาะสำหรับซ่อมเกียร์รถยนต์ เป็นอุปกรณ์ช่วยผ่อนแรงในการซ่อม เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการทำงาน มองหาแท่นยกเกียร์คุณภาพดี แข็งแรง ใช้งานได้ยาวนาน ต้องที่ JBUYNOW